บางพูดดันท่านนายกโสพลเรืองเนตร
ออก
ออก
มาละ
ถามมาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับคู่ชิงชนะเลิศในประเภททีมหญิงหรือว่าประเภทกอครับลองน้ำแดงลองน้ำแดงสอเลืองเนตรครับดูที่ว่าสอเลืองเนตรจะเลืองเนตรจริงหรือไม่ไหนเมื่อเทพชโลธรให้การสนับสนุนครับดูที่ว่าร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินอบตอบตคลองสี่อีหนูเยาวชนอีหนูเยาวชนสู้ตายแล้วจ้า
เอาละจ้าเอาละจ้าเพลงน้องอ่อนจะได้ยินหรือไม่เดี๋ยวก็รู้ครับพอตอนนี้บอกกันตรงๆว่าไอ้คู่ต่อสู้ก็ไม่ธรรมดาเด็กเยาวชนนักรำเด็กเยาวชนนักรำเจอกับพรเจอกับพรพรจ๋าพรพรจ๋าพรจะมีโอกาสนำหรือไม่พอตอนนี้ยอมยอมรับว่าเด็กเยาวชนมันสู้เด็กเยาวชนสู้ยังสูสีจ้า
สูสีกอดคอตอนนี้กอดคอสะบันเกินสายตาเริ่มจะนำมาเล็กน้อยเทพชโลธรชโลธรจะไปแรงใจที่อยู่ของสี่จี้ของสี่จี้ของสี่ชโลธรของสี่ชโลธรเข้าเส้นชัย
เอาตัว เจ๊ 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 นี่เกิงมา ว่าเอาละเว้ย เอาละว่า อ่ะเออช่วยทำมาหากินหน่อย ว่าเอาละเว้ยเอาละว่า พายคู่กันมา ดีซะด้วย ไม่รู้ใคร และคนสวย ใคร ซะด้วย
ใครล่ะ
อะไรนะ เอางั้นเลยเหรอ
เอาที่ร้องต่อ
เอา
ผมไม่อยากเอ่ย